เปิดตัวอวดแฟนออกสื่อ ดูชัดๆ แฟนหนุ่มโยยศวดี หล่องานดี แถมช็อตนี้หวานมาก ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวโย ได้โพสต์ภาพหวานใจคนสนิท อวดซีนหวานๆให้หลายๆคนได้เห็นกัน โดยสาวโยได้อวดแฟนหนุ่มแบบชัดๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่า นานๆที และก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้นั้นหล่อมาก ทำเอาแฟนคลับในอินสตาแกรมเข้ามาแซวกันใหญ่เลยครับ